หลายจังหวัดยังน่าห่วง สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดยังน่าห่วงอยู่ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานมีน้ำท่วมสูง พื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนในหลายพื้นที่ ขณะที่ชาวเมืองมหาสารคาม น้ำชีขึ้นสูงสุดวันนี้ ทางการเตือนให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด อำเภอสบปราบ น้ำท่วมสูงรอบ3 ที่อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปางหลังจากฝนได้ตกหนักต่อเนื่อง ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่บ้านทุ่งพัฒนา ถนนทางเข้าหมู่บ้านระหว่างบ้านทุ่งพัฒนา เข้าตัวอำเภอสบปราบ ถูกตัดขาด ส่วนวัดบ้านทุ่ง โรงเรียน รวมถึงบ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่ติดกับลำห้วยห้วยสมัย ได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า 100 หลังคาเรือน บางจุดน้ำท่วมสูงถึง 1 เมตร และขณะนี้น้ำก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากปริมาณฝนที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่ เบื้องต้น กู้ภัยลำปาง จุดสบปราบ และทีมนาทีลำปาง ต้องนำเรือท้องแบน นำน้ำดื่มเข้าไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่ออกมาไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ขณะเดียวกัน ทางเข้าออกหมู่บ้านจุดนี้ก็ถูกปิด ไม่สามารถสัญจรได้ ชาวบ้านทุ่งพัฒนาจึงยังไม่สามารถออกมาได้ จากภาพมุมสูงจะเห็นได้ว่าในหมู่บ้านยังคงมีน้ำท่วมขังเต็มพื้นที่ และท่วมสูงในบางจุด บริเวณใกล้ลำห้วยมีน้ำไหลเชี่ยวเข้าหมู่บ้าน สำหรับความเสียหาย ครั้งนี้ชาวบ้านบอกว่าถือเป็นครั้งที่3แล้วที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม มวลน้ำชีทะลักท่วมที่นากว่าพันไร่ มวลน้ำจากแม่น้ำชีที่ไหลมาจากจังหวัดมหาสารคามได้เอ่อล้นเข้าท่วมนาข้าวและพื้นที่เกษตรในตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งประตูระบายน้ำกุดเชียงบางยังสามารถกักน้ำไว้ได้ หากน้ำไม่มามากกว่านี้ โดยปริมาณน้ำสองฝั่งของแม่น้ำชีเริ่มล้นตลิ่งแล้ว และส่งผลกระทบต่อพื้นที่สวนไร่นาของชาวบ้าน และเจาะเข้าท่วมหมู่บ้านหนองแค หมู่ 8 ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร ชาวบ้านต้องเร่งกันขนย้ายสัตว์เลี้ยงไปไว้ในพื้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย ขณะที่ทหารจากหน่วยพระราชทาน กองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดสุรินทร์ นำกำลังพลและเรือท้องแบน มาเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือ หากปริมาณน้ำมามากจนเข้าท่วมหมู่บ้านหนองแค ฝนถล่มหนัก น้ำป่าล้น ท่วมหมู่บ้านกว่า 50 หลัง ที่ตำบลเมือง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย น้ำป่าจากลำห้วยน้ำพูไหลเชี่ยวกราด เข้าท่วมบ้านเรือนที่บ้านน้ำพู สูง 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตร ชาวบ้านต้องรีบขนย้ายเข้าของหนีน้ำขึ้นที่สูง โดยก่อนเกิดเหตุได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่ช่วงหัวค่ำวานนี้ ทำให้มีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายแล้วอย่างน้อย 50 หลังคาเรือน ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่หมู่ 4 บ้านน้ำพู ตำบลเมือง นอกจากนี้ยังมีนาข้าว ข้าวที่กำลังรอการเก็บเกี่ยวและตั้งท้อง ก็ถูกน้ำท่วมเสียหายเป็นบริเวณกว้าง ขณะที่นายอำเภอเมืองเลย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการด่วน เตือนชาวเมืองมหาสารคาม น้ำชีขึ้นสูงสุดวันนี้ สถานการณ์น้ำในพื้นที่ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ในหลายหมู่บ้านต่างมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ทั้งบ้านท่าประทาย โนนตูม และโข่งกุดหวาย โดยเฉพาะโข่งกุดหวายได้รับผลกระทบหนักที่สุด ในจำนวน 100 หลังคาเรือน ถูกน้ำเข้าท่วมตัวบ้านแล้วราว 50 หลังคาเรือน ถนนกลางหมู่บ้านตามตรอกซอกซอยต่างๆ ถูกน้ำท่วมเกือบทั้งหมด โดยระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเช้าวันนี้ บางครอบครัวต้องไปเช่าห้องอยู่ด้านนอก บางส่วนต้องย้ายไปอาศัยอยู่กับญาติที่มีบ้าน2ชั้น หรืออยู่พื้นที่สูงที่น้ำยังท่วมไม่ถึง สัตว์ใหญ่ถูกอพยพไปอยู่พื้นที่สูงหมดแล้ว เหลือเพียงสัตว์เล็กอย่างไก่ที่จะอพยพในภายหลังตามสถานการณ์น้ำรายวัน ผู้อำนวยการโครงการชลประทานมหาสารคามได้ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์ว่า ประเมินจากศูนย์อุทกวิทยาและมวลน้ำที่มาผ่านอำเภอโกสุมพิสัยคาดว่าแม่น้ำชีช่วงผ่านอำเภอเมืองจะขึ้นสูงสุดภายในวันนี้ 13 ตุลาคม โดยจะเพิ่มจากระดับปัจจุบันอีกราว 50-60 เซนติเมตร ชุมชนวัดสนามชัย โบราณสถานยังท่วมสูง สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าสัก ลดการระบายน้ำลง บ้านเรือนประชาชน วัด โรงเรียน ที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา และคลองสาขา ส่วนใหญ่ระดับน้ำเริ่มทรงตัว แต่ในพื้นที่ของตำบลสนามชัย อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งรับมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสัก ได้ไหลมารวมกัน ยังประสบปัญหาน้ำล้นตลิ่งท่วมสูง ประกอบกับมีน้ำทะเลหนุนขึ้นมาอีก 30 เซนติเมตร ยังคงส่งผลกระทบให้กับบ้านเรือน วัดสนามชัย โรงเรียนวัดสนามชัย รวมถึงโบราณสถานเจดีย์วัดสนามชัย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยังคงถูกน้ำท่วมสูง ทางการต้องนำถุงยางชีพขนใส่เรือพายเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในชุมชนวัดสนามชัยพร้อมทั้งสอบถามความเดือดร้อนเพื่อรอการช่วยเหลือต่อไป พายุกระโชกแรงซัดฝูงช้างหน้าหลวงปู่ทวดล้ม3ตัว ส่วนที่จังหวัดพังงาได้เกิดลมพายุกระโชกแรงในพื้นที่เทศบาลเมืองพังงาและมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายบางหลังกระเบื้องหลังคาบ้านปลิวหายไปหลายแผ่นขณะที่บริเวณลานหลวงปู่ทวดสวนกาญจนาภิเษกเขตเทศบาลเมืองพังงาพบว่ารูปปั้นฝูงช้างจำนวน12ตัวที่ตั้งอยู่ด้านหน้าองค์หลวงปู่ทวดถูกลมพายุซัดล้มลงเสียหายจำนวน3ตัว สถานการณ์น้ำท่วมขัง6จังหวัดอีสานกว่า 1.2 ล้านไร่ วันนี้ 13 ตุลาคม 64 GISTDA ได้ใช้ดาวเทียม Cosmos Skymate 4 ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมขังในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่าสุดพบน้ำท่วมขังบริเวณบางส่วนของจังหวัดมหาสารคาม นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ขอนแก่น และชัยภูมิ รวมทั้งสิ้น 1,255,292 ไร่ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำสายหลัก และที่อยู่อาศัยบางส่วน จากข้อมูลภาพดาวเทียมเหล่านี้จะส่งต่อให้กับหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบและที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปใช้สนับสนุนการบริหารจัดการตามภารกิจทั้งด้านการวางแผนการติดตามการประเมินสถานการณ์และการฟื้นฟูความเสียหายต่อไป